สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาจ้าต้มไก่เหนียว ต้มไก่เหนียวใส่อันนี้พี่น้อง ใส่บักขาม ใส่ใบกะเพราพร้อมให้มันร้อนๆรสร้อนๆใส่พริกพอส้มๆเปรี้ยวๆมะขามใส่แล้วพี่น้องมื้อนี้ได้น้ำเครื่องดื่มมาใหม่พี่น้อง เขียวๆน้ำเขียวๆนี่กินก็ยังสาหร่ายนะพี่น้อง เขียวอือปือเลย ลองซิมมื้อแรกแต่ซิมเบิ่งเมื่อกี้นี่เป็นกินเพียงสาหร่ายคือยังกินออกจากใดก็บ่รู้พี่น้อง <laughs> แต่ก็ต้องซื้อมาแล้วก็ต้องซิมต้องกินให้หมดล่ะพี่น้อง <laughs> มาลด เบิ่งเขาว่าลดพุง ลดขี้โพ พุ่นน่ะน้ำเขียวอือลือเลยหรือใส่หลายโพด กินออกคาวปลาเนาะพี่น้อง กินสาหร่ายกินออกคาวปลาจั่งใดบ่เนาะ กินก็ออกสาหร่ายคาวปลานี่ล่ะ แต่ก็ต้องจำใจกิน ซื้อมาบักห่อบักใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> เอามาลดหน้าพุงพะนะ เขาว่าลดหน้าท้อง ก็เลยกินหมด มันคาวนะพี่น้องมันกินออกคาวๆ ไอ้ยังก็ผักอะสะเดาคือเก่าแหละพี่น้องสะเดา กับเกษตรคือเก่าแหละพี่น้องเหลือ อยู่ต่างแดนนะพี่น้อง กินอย่างละนิดอย่างละน้อย กินพอได้มันโคจรมื้อวันอาทิตย์ <laughs> วันเสาร์ อาหารแบบนี้บ่มีคนกินนำดอกพี่น้อง ลูกชายกับสามีบ่มีกินนำดอก จะส่งใส่หน่อยๆหรอกพี่น้อง <laughs> เขียวอื้อหืออยู่ แฟนบอกเขาให้ใส่ช้อนหนึ่งพะนะ ใส่อุ่นพูนเลย กินเบิดฮ้อนจะได้มาตรฐาน มันจะลดบ่นี่พี่น้อง มาลองเบิ่ง กินยามเลิกงานยามคืนเนาะ เลิกงานมาก็ดึกแล้ว กินแล้วก็ไปนอนซี้นะพี่น้อง คนมักกฐินเนาะ เห็นหมู่เพิ่นซื้อมาลองกินก็เลยลองพี่น้อง พุ้นน่ะ เขียวอือปืออยู่นั่น กลั้นใจกิน บ่ แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องเติมน้ำอีกก่อน โอ้ข่อยเจ็บบ่ไหวพี่น้อง ข่อยเจ็บฮะเกียบออกทางเก่าพี่น้อง มันกินข้าวไหมข้าวสาหร่ายไหม จั่งใดจะกินหมดตอนนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> มาจำยอมแท้ เขาบ่มีแนวแบบ จั่งใดแบบทดลองให้เนาะ ห่อบักใหญ่บ่แม่นห่อเป็นโลแล้วบ่ ตาย เอาแบบฝืนใจเจ้าของตัวนี้ เอ้า เมื่อกี้บ่ไหวอีหลีพี่น้อง ฝืนใจเจ้าของอีหลีมันดื่มอันนี้ ไปซื้อกินมันแหน่พี่น้อง มันคาวแบบนี้บ่ เบิ่ง เพราะมันเขียว ลำไส้ก็บ่เขียวอ้อยเอเลยวะ โอ้ คาวอีหลีคาวคาวพี่น้อง เพ็ญหญิงขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ บาย เจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณรับชมและกดติดตามนะคะ บาย ขอบคุณจ้า